เต๋าเวอร์จิเนีย Family สวัสดีค่ะ เมื่อวานเนี้ยแถวบ้านเต๋าอะทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยออกไปประมาณสัก200-300 เมตรเนี่ย มันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ปั๊มหนึ่ง ไอ้เราก็ว่าทำไมโอ้โห แถวยาวมากเลย ก็ ถ่ายไม่ทันด้วยเมื่อวานเนี้ยถ่ายก็ถ่ายไม่ทันก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่พอไปอีกปั๊มเลยไปอีกที่ก็ปั๊มอีกก็แถวยาวอีกก็ถ่ายไม่ทันอีก ก็เอ๊ะก็เลยนั่งคุยกับคุณชายคุณชายบอกก็มันมีข่าวว่าโดนแฮ็กอะไรปะข่าวออกมาประมาณว่าท่อลำเลียงโดนล็อกโดนแฮ็กข้อมูลโดนประมาณนี้ค่ะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นจริงไหมแต่ว่าพอมันโดนล็อกปุ๊บ น้ำมันที่จะต้องส่งตามรัฐ ต่างๆ เวอร์จิเนีย นอร์ทแคโรไลนาเซาท์แคโรไลนาฟลอริดาเท็กซัสอะไรอย่างเงี้ยมันโดนล็อกไปหมดน้ำมันก็ออกมาไม่ได้ก็ เขาก็เลยต้องใช้รถส่งพอใช้รถส่งปุ๊บมันก็เป็นการเดินทางที่หลายชั่วโมงยาวนานเพราะว่ากว่าจะขับมาถึงเวอร์จิเนียก็จากเท็กซัสมาถึงนี่ก็22 ชั่วโมงแต่ละรัฐแต่ละรัฐไกลกันมาก หนึ่งรัฐก็ใหญ่เกือบจะเท่า ของประเทศไทยเลยค่ะแผนที่ เสร็จแล้วพอใช้รถส่งไม่พอปุ๊บมันก็ ทำให้การล่าช้าพอคนรู้ปุ๊บคนก็ตื่นตระหนกค่ะตกใจเกิดอาการ panic ก็ ออกไปเติมน้ำมันกัน ยิ่งออกไปกันยิ่งเยอะยิ่งทำให้คนตกใจคนขับรถผ่านเอ้าทำไมปั๊มเกิดอะไรขึ้นก็เอ้าตายแล้วมันมีเรื่องแบบนี้ก็ออกมาเติมกันอีกทีนี้ก็ไปยื้อไปเหมือนไปทับถมกัน ไปเป็นพอกพอกพอกทำให้หางของปั๊มน้ำมันยาวไปเรื่อยค่ะตอนนี้
Got it.
ก็สุดท้ายน้ำมันหมดค่ะ ก็พอน้ำมันหมดปุ๊บ บางปั๊มก็เลยอัพราคาตอนนี้ก็คือไม่ใช่เขาอัพราคาเองคือมันเป็นกันทั่วเลยค่ะ เป็นกันทั่วเลยตอนนี้เป็นหลายรัฐค่ะ แต่เฉพาะรัฐเราก็ เยอะเลยค่ะคนแถวยาวมากแถวบ้านก็ยาว กำลังนั่งฟังข่าวอยู่ถ้าเกิดมีอะไรข้อมูลเพิ่มเติมหรือคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะลองมาอัปเดตข่าวนะคะว่ามันไปถึงไหน เขายัง มันมีข้อมูลการแฮ็กจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลองมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเต๋าเวอจิเนียร์ Family นะคะ ขอบคุณมากค่ะ